ฟ้ามีตา ตอน สุภาพสตรีศรีสมร เป็นเรื่องราวของศรีสมรที่เป็นคนสวยมาก ซึ่งน่าจะมีคนรักคนชอบเยอะ แต่เปล่าเลย กลับมีแต่คนไม่ชอบศรีสมร ทำเอาศรีสมรงงกับเรื่องนี้มาก ทั้งๆที่ตัวเองเป็นกุลสตรีมาตลอด ทั้งคำพูดและการวางตัว ที่ตรงข้ามกับปราง เป็นผู้หญิงที่เสียงดัง เอะอะโวยวาย เหล้าก็กิน ทำเอาศรีสมรขัดหูขัดตาเหลือเกิน แต่ปรางกลับมีแต่คนรัก คนชอบ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายในออฟฟิศ ขนาดศิลป์ที่เคยชอบศรีสมร ยังเปลี่ยนใจมาชอบปราง พี่ดวงและป้าแลมบอกไม่ใช่เพราะศรีสมรดีเกินไป แต่เป็นเพราะศรีสมรนั้นดีคนเดียว ความเป็นกุลสตรีคือสิ่งที่ดี แต่สำหรับศรีสมรมันมากเกินไป ไม่มีความพอดีในชีวิต ใช้ชีวิตอยู่กับความกังวล ทำอันนั้นไม่ได้ อันนี้ไม่ดี และมักไม่ให้เกียรติคนอื่น เพราะคิดว่าตัวเองดีที่สุด เป็นกุลสตรี และการเป็นกุลสตรีไม่ได้หมายถึงแค่ผ้าพับไว้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่มันหมายถึงการรู้จักให้เกียรติกัน ยอมรับความแตกต่างของคนอื่นให้มากกว่านี้ โปรดติดตามชม ละครสั้นรายการ ฟ้ามีตา ตอน สุภาพสตรีศรีสมร ออกอากาศวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน